สวัสดีครับท่านผู้ชมครับ รอบนี้นะครับจะมาสอนวิธีการเพาะ เมล็ดนะครับมะปรางนะครับมะปรางหวานนะครับ ได้ตอนนี้ได้เมล็ดมาแล้วครับเดี๋ยวไปดูกันนะครับเพาะแบบง่ายๆ โตไวชัวร์แน่นอนครับ ครับเดี๋ยวไปชมกันครับผม ครับอันนี้คือเป็น เมล็ดมะปรางนะครับที่ กินแล้วนะครับก็เก็บเมล็ดไว้ นะครับ สูตรผมเนี่ยคือตากแดด2วันนะครับเอาเมล็ดเนี่ยตากแดดให้แห้ง2วัน นะครับ แล้วก็เอาเมล็ดเนี่ยแช่น้ำนะครับ เอาแช่ในน้ำเลยนะครับ แช่ในน้ำ แช่ไว้ในน้ำเนี่ยครับทิ้งไว้สัก ประมาณ5วันนะครับเขานับไปเลยนะครับ5วันนะครับ เอาแช่ในน้ำเนี่ย5วัน นะครับจนกว่า เมล็ดเขาจะแตกนะครับ เมื่อแช่ในน้ำครบ5วันแล้วเมล็ดเขาจะแตก นะครับแตกออกปุ๊บก็จะค่อย ช่ำนะครับตอนนี้เดี๋ยวแช่ในน้ำก่อนครับ เดี๋ยวอีก5วัน นะครับเดี๋ยวดู นะครับ แต่ว่าส่วนที่ผมเฮ็ดแล้วนะครับ หลังจากที่ผ่านไป5วันนะครับ หลังจากที่ผ่านไป5วัน เดี๋ยวนะครับ พอเมล็ดเขาแตกแล้วนะครับ เขาก็เอาใส่กล่อง นะครับ ใส่กล่องตัวนี้นะครับเก็บ นะครับ โดยการเนี่ยครับคือเขาว่างเมล็ดเลี่ยงนะครับ เลี่ยงไปเลย นะครับ บ่ต้องกบดินนะครับเลี่ยงไปเลยนะครับ พอเลี่ยงไปแล้วนะครับปิดฝา แล้วก็หาภาชนะทึบนะครับเป็นถุงพลาสติกก็ได้ทึบปิดกล่องตัวนี้ไว้ทีนึงนะครับ ก็นับไปอีก1สัปดาห์ นะครับ แช่น้ำหาวันนะครับอย่าลืม นะครับแช่น้ำไปหาวันนะครับแล้วก็เอาใส่กล่องปิดฝาไว้อีก1สัปดาห์ นะครับ พอครบ1สัปดาห์ปุ๊บนะครับเขาจะเป็นแบบนี้ นะครับครบ1สัปดาห์ 1 สัปดาห์เนี่ยเขาจะเริ่มแท่งรากออกมานะครับ นี่ครับผมให้ดู แท่งรากนะครับ อันนี้คือส่วนรากนะครับ อันนี้พร้อมลงถุงนะครับ แทงรากเท่ากับเอาลงถุงเลยนะครับ ก็เตรียมดินปกติครับ ปุ๋ยคอกมาผสมดินธรรมดานะครับ ก็เวลากบ ก็บ่ต้องกบหลายนะครับ กบน้อยนึง นี่ครับ แล้วก็เอา ส่วนที่เป็นรากนี่ลง นะครับ โอ้ย นะครับ ฝนตกครับยุ่งหลายครับท่านผู้ชม ถ้ากบประมาณนี้นะครับถ้ากบประมาณนี้ นะครับกบประมาณนี้ นะครับคือให้เห็นเปลือกตรงนี้หน่อยนึงนะครับ มาเด็กอะ เดี๋ยวมาดูกันครับ สักประมาณ3 สัปดาห์นะครับ ครับท่านผู้ชมครับมาดูกันครับหลังจากผ่านไป1 เดือนนะครับ1 เดือนนะครับ ต้นกล้าก็จะประมาณนี้นะครับ ความสูงเนี่ยประมาณ15 เซน นะครับแตกใบเขียวแล้วนะครับ อันนี้1 เดือนนะครับ ถ้านับร่วมกันจาก แช่น้ำนะครับแช่น้ำหาวันนะครับแช่น้ำหาวัน เอาใส่ หลังจากเขาแตกนะครับเมล็ดเขาเริ่มแตกแล้วก็ เอาลงกล่องนะครับ กล่องปิดฝานะครับแล้วก็ใส่ที่ทึบ ไว้อีก1 สัปดาห์นะครับ5 บวก 7ก็ประมาณ12 วัน นะครับ12 วันแล้วเอาลงถุงเพาะนะครับลงถุงเพาะ อันนี้คือ ลงถุงเพาะอีก ประมาณ3 สัปดาห์นะครับ3 สัปดาห์ ถ้าบวกแล้วก็ประมาณเดือน นะครับเดือนนิดๆนะครับ ก็ถือว่าต้นโต นะครับ ก็เก็บไว้อีกนะครับประมาณ 4-5 เดือนก็เริ่มปลูกได้ครับหรือว่าท่านผู้ชมผู้ใดอยากจะเก็บไว้ให้ต้นแข็งแรงก็ เก็บไว้สัก อายุ1 ปีนะครับเขาจะพร้อมลงดินนะครับ ง่ายๆนะครับ เห็นไหมครับ การเพาะเมล็ดเนี่ยง่ายนะครับ อันนี้มะปรางหวานนะครับ ง่ายนิดเดียวนะครับ ว่าแต่ต้องลงมือทำนะครับ บ่มีอย่างยากเกินนะครับ คลิปนี้ผมก็ สั้นๆนะครับ มาสอนวิธีการเพาะเมล็ดมะปรางแบบง่ายๆนะครับ อย่าลืมกดติดตามนะครับ คลิปหน้านะครับ เดี๋ยวผมจะเอาอย่างมาเพาะให้เบิ่งอีกนะครับ เดี๋ยวจะเอามาแชร์ประสบการณ์แล้วก็ เอามาแชร์ความรู้นะครับ ที่เฮ็ดแล้วก็ประสบผลสำเร็จที่มันเกิดเป็นต้นขึ้นมาได้นะครับ อย่าลืมติดตามนะครับ คลิปนี้ขอขอบคุณครับผม